เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ถูกจับไปเป็นตัวประกันและถูกขังไว้ในฐานที่มั่นของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ พื้นที่ถูกล้อมไปด้วยเนินเขาสูงและรายล้อมไปด้วยทหารจำนวนมาก ทำให้ไม่สามารถ ออกไปได้โดยโดยตรง เรากำลังมุ่งหน้าไปทางบกด้วยการเดินเท้า และเส้นทางอ่ะดูเหมือนจะสร้างขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นเราโดยเฉพาะเลยนะ อืม
อืม โอเค ประมาณนี้แหละเนาะ
Who is that?
โอเค อีโบะเหมือนเดิม ตึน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  เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่าหยิบ เอ็ม สิบหก ติดอีโบะมาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันกลายเป็นปืน
เอ็ม สิบสี่ ไปได้วะเนี่ย
อืม
ช่างมันแล้วกัน
เออ เออ ก็ถือว่าดี
ซุ่มโจมตี จัดการพวกมันให้เร็วเลย
So much for staying quiet.
นี่มันดูเงียบเชียบมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนแม่งบางทีก็ยิงแม่นกว่าเราอีก โอ้ เฮ้ย ขึ้นได้ หมายความว่าไงวะ ว่าไปนอกลู่ได้ป่าวะเนี่ย อืม เฮ้ย อย่านอกลู่เลย ไปตามภารกิจดีกว่า ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวคลิปมันยาว
มีจุดเติมเชื้อเพลิงอยู่ตรงหน้านั่นน่ะ โอเคจุดเติมเชื้อเพลิงหรือก็คือจุดเติมน้ำมันนั่นเองโอเคนะ ศัตรูบางทีก็ตายง่ายไปหรือไม่ก็บางทีกูก็ยิงไม่โดนเองแหละอืม
โอเคถังเชื้อเพลิงอยู่ตรงหน้า ไม่นอกรั้วเพราะว่ามันเนี่ยดูทรงแมปแล้วเนี่ยมันน่าจะตีอ้อมอ่ะจริงๆ เฮ้ยมันยิงตรงนั้นมีเพื่อนเราไปดูตรงนั้นเหรอ นั่นไง เฮ้ยนี่มันรถของแบ็คฮอกดาวเลยนี่หว่า โอเค ตอนศพโดนระเบิดเนี่ยมีศพเด้งถือว่าสมจริงดี อืม โอเคหนึ่งนัดหนึ่งตัว โอเคเพื่อนหนึ่งสองสามโอเคสี่คนครบ
เช็คที่สะพานหืมสะพานมีอะไรอ๋อ อ๋อรู้แล้วสะพานมีอะไรแต่มัน มันไม่น่าใช่สะพานนะ
นี่ไงเนี่ยทางมันเชื่อมกันจริงด้วย พื้นที่โล่งไม่น่าไว้ใจนั่นไง เออก็ถือว่าดีเนาะเอากระกระบอกนี้มาไรเฟิลไรเฟิลจุดโจม ตึกกึ่งอัตโนมัติอย่างเงี้ย โอเคทางปิดไปไม่ได้ แต่มันมีเสียงงูหางกระดิ่งวะ โอเคเพื่อนเก็บหมด
กลุ่มลาดตระเวนของศัตรูอยู่ตรงหน้า
โอเคสี่ตัวร่วง
Ambush!
ซุ่มโจมตี โอเคเพื่อนโหแล้วไปอยู่สกายเลย
Secure that bridge!
เคลียร์สะพาน เออนอนยิงแล้วโคตรนิ่งเลยปืน โอเค โดดเหมือนไม่โดดเลย กูเห็นนะแป๊บๆอะโอเคมาถึงที่หมายแล้ว
Looks like the village where a hostage is being held.
ดูเหมือนว่าหมู่บ้านแห่ง เนี้ยจะเป็นที่เก็บตัวประกันของ เราเอาไว้นะไปตรวจดูกันดีกว่า
Let's move in!
โอเค ช่วยเหลือตัวประกัน โอ้เพื่อนเรานี่ก็วิ่งเข้าซะโอเคโล่ง
ก็ยังแปลกใจอยู่นะทำไมมันถือทำไม Ranger มันถือ ยู เอส พี วะปกติเท่าที่กูจำได้นี่มันถือ เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า Beretta ไม่ใช่เหรอเออหรือไม่ก็ เอ็ม เก้า เฉยๆอ่ะ
โอเค โอเคเพื่อนซ้อนหลังให้โอเค
Paul Johnson,
พอลจอห์นสันเราคือ
the Ranger's here to rescue you, sir.
Ranger เรามานี่เพื่อช่วยเหลือคุณครับโปรดมากับเรา
Follow us, please.
ด้วย
Thank God.
โอ้ขอบคุณ สวรรค์ ขอบคุณพระเจ้าเออคุณยังพอเดินไหวไหม
Are you fit to travel? Yes. I'm,
อ่าใช่ใช่ผมยัง ไหวอยู่ยังไหวอยู่
I'm fine.
โอเค มาเลยครับคุณตัวประกัน
Almighty, this is Charlie one one.
ออไมตี้นี่ชาลีหนึ่ง หนึ่งทราบและเปลี่ยน
Message over.
ชาลีหนึ่งหนึ่งนี่ออไมตี้ว่ามาได้เลย
We have the package and are heading to L Z Alpha.
เราได้ตัวเป้า หมายแล้ว กำลังไปที่จุดถอนตัวทราบ
Over.
ทราบแล้วกำลังส่งนกเหล็กไปยังจุดหมายทราบนะ รับทราบแล้วเปลี่ยน
Copy that. Out.
โอเค โอเค กำลังไปที่จุดถอนตัว
เดี๋ยวนะแต่ทำไม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูเห็นใครแบบๆเดี๋ยวนะ ผีหลอกวิญญาณหลอน